ปั๊บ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 กินข้าวลูกกินข้าวเนี่ย อะไรอะไรเฮ้ยของขึ้น เป็นยังไง บอกพี่มันเรียกว่าอะไร สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ รายการ
รายการอะไร
<laughs> มันนานจัดเลยจ้ะมันอ๋อนี่ปากว่าตาขยิบ
อะไร อ๋อรายการพวกเราครับจากว่าตาขยิบนะฮะเรากลับมาอีกแล้ว
ซึ่งกลับมาเช่นเคยเพราะว่าหายไปหลายเดือน
ใช่ใช่
เนื่องจากว่าอะไรนะ
ติดสถานการณ์
โควิดนะครับมันเข้ามานะครับ
โควิด
โควิด -19
ก็เลยแบบไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปถ่ายอะไรแต่ว่าแล้วเราก็อยู่ไกลกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยทีนี้มันดีขึ้นแล้วนะครับเราก็เลยมาถ่ายเล่นๆกันนะไปไหนมาเนี่ยใส่พายกระเป๋า
ใช่นะครับ เพิ่งลงจากเครื่องไงดิ
ลงจากเครื่องไปที่ไหนมา
ระยองฮี
เฮ้ยระยองฮินี่คืออะไรฮิ
เขาไม่คิดว่าจะจ๋าเป็นภาษาท้องถิ่น
อ๋อ ฮินี่คือจ้าจ๋า
ใช่
อ๋อว่าระยองฮิฮินี่คือจ้าจ๋าเหรอ
จะจ๋าเป็นภาษาท้องถิ่นไม่ได้หยาบคายอะไร
อ๋อเวลาพูดอะไรต้องลงท้ายด้วยฮิตลอด
ต้องลงท้ายด้วยฮี
อ๋อแบบจ้าจ๋าอะไรเงี้ยนะ
ไม่ว่าจ๊ะอะไรนะ
อ๋ออย่างคิ้วอ่ะ
คิ้วฮี
อ๋ออย่างตา
ตาฮี
มีว่าทำไม
ดูฮี
เฮ้ยดูจ้า
ดูจ้า
แล้วจมูกอ่ะ
จมูกฮี
มีว่าทำไม
ดมฮี
เฮ้ยดมจ้า
ดมจ้า
แล้วลิ้นน่ะ
ลิ้นฮี
มีว่าทำไม
เลียฮีเฮ้ย
เฮ้ยเลียจ้าโถ่เฮ้ยเล่นเหี้ย
เลียจ้า ครับ แล้ววันนี้ครับเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่วันนี้เราได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกัน
ครับ ใช่
นะครับก็ฝากไว้สำหรับรายการเรา
ปากว่าตาขยิบนะครับไทยที่ทางช่องรวยเฮงฮาสตูดิโอนะครับ
ทางช่อง รวยเฮงฮาสามารถพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube ได้
YouTube
YouTube ได้นะครับรวยเฮงฮา
นะ นะใช่ใช่
นะก็จะมีทั้งหลากหลายรายการมีรายการปากว่าตาขยิบ
ใช่ใช่ ยิบครับแล้วก็
แล้วก็
รายการ
นกแตสแตนเลส
แล้วก็จะมีทีมงานวิทยากรคุณครูภูธรด้วย
นะแล้วก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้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 งนะครับ
อ่า ใช่ โอเคแล้ววันนี้เรามีอะไรมาเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนโดไม้
คอนโดไม้
อันเนี้ยเขาไว้สำหรับคนที่ จะต้องตั้งสมาธิ
อ๋อก็อย่างนี้
ทำอะไรอ่ะ
นั่งสมาธิ
โอ้โห5 บาท 10 บาทโอ้โห
แล้ว
ไอ้ผมขออนุญาตเอากระเป๋าก่อนได้ไหม
ทำไม
มันอึดอัด <laughs> อย่างนี้มันกติกาเป็นอย่างนี้
มันไง
การเล่นเขาจะดึงออกมาทีละอัน
ดึงทีละอัน
เพื่อที่จะสมาธินะครับโดยให้ใช้แค่มือเดียวในการดึง
ว้าว ห้ามสองมืออย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอามือเดียวมือเดียวอย่างนี้นะ
แต่ถ้าเกิดจะเล่นเฉยๆมันก็ไม่ได้มันต้องมีอะไรที่เราต้องตั้งกฎกติกากันก่อน
เอางี้ดีกว่าถ้าใครทำหล่นกินวาซาบิ
เฮ้ยไอ้ที่มากินกันพี่ว่าทัวร์เหรอ
กินน้ำมันกับพริกกะปิ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่วาซาบิอ่ะเอาของมาเอาของหน่อยนี่ครับทีมงานครับนี่ครับเราซื้อมานะครับมันเป็นซูชิวาซาบิเต็มๆนี่ไม่ใช่สังขยานะไม่ใช่สังขยานะแล้วก็
ลองกินหน่อยได้ไหมดูหน่อยได้ไหมเราให้เราลอง
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว นี่นะเอางี้ดีกว่า
โหโคตรฉุนเลยพี่
แล้วเราจะรู้ยังไงว่าใครชนะใครแพ้ล่ะ
คืออย่างนี้ถ้าเอาไปไกลๆก่อน
อ่ะ
มันผมถือเลิกไงถือเคล็ดมันอยู่ใกล้มันจะได้ <laughs> ถ้าเราหยิบออกมา
อ่า
เกิดว่ามันหล่น
มันหล่น
ต้องหล่นไม่เอาแค่คือชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งหล่นนี่คือเอาเลย
คือหล่นแบบโคมทลายเลยใช่ไหม
เออเอาเลยเอาเลยคนนั้นแพ้ คนนั้นต้องกินวาซาบิ
ก็คือกินซูชินะใส่วาซาบิเราใส่เองหรือ
เดี๋ยวอันดับแรกอย่าเพิ่งเป็นซูชิเลย
ทำไม
มันต้องให้ฮีนก่อนภาษาอีสานเรียกให้มันฮีนก่อน
คืออะไรวะฮีน
คือให้มันเข้าไปอยู่ในกระแสก่อน
มีซับป่ะเนี่ยฮีน
มีฮีนนะครับท่านสามารถเข้าไปดูใน Google ได้นะครับ
<laughs>
มีทุก EP นะครับฮีนมันจะเข้าไปแล้วมันจะเข้าไปสู่ในกระแสของลมหายใจ
อ๋อ
นะครับก็ต้องไปเทสก่อนแล้วก็เล่นอีกตาหนึ่งถึงจะได้กินวาซาบิเอ้ยถึงจะได้กินข้าวปั้นข้าวเหนียวปั้นเราเนี่ยนะครับ
เหนียวข้าวเหนียวผัด
ใช่ผมจบมาสูง
ข้าวญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
ข้าวเหนียวปั้นที่มาเรียกข้าวเหนียวปั้น
อ๋อโอเคเนาะตามนี้เนาะเริ่มเลยไหม
ต้องบอกให้ชุบก่อนนะใครก่อนใครหลัง
ได้เอาของออกไปก่อน
ของออกก่อนของออกก่อน
เอาของออกก่อนอ้าวมา
เอายัง ก่อนอื่นช่วงโควิดนะครับเราก็ต้องใช้น้ำยาก่อนนะ เอาแบบโควิดไง
มายังยิงยาว
ยังต้องบังชุบเหรอ
ชุบใครเอาใครเริ่มก่อนชนะ
ใคร ชนะคนนั้นเริ่ม
โอเคอันไหนก็ได้ใช่ป่ะ
เอ็งจะออกอะไร
เอาแล้วมันจะบอกพี่ทำไมอ่ะ
เอาเหรอพี่จะออกคอน
ผมเริ่มผมออกไก่
หนึ่งสองสามพายุไล นี่
พายุไหลอะไรพายุไหล
เอากูเคยเล่นตอนเด็กๆพายุไลที่แพ้ทุกอย่างอะ
พายุไหลเหี้ย นี่พี่พายุไหลเหรอ
เคยเล่นตอนเด็กๆอะ เคลียร์โควิดก่อนเดี๋ยวโควิดมาโควิด
พายุไหลเหรอ
ไม่เอาดีกว่าเอาไว้ใต้โต๊ะเราค่อยๆชักขึ้นมา คนไหนชนะคนนั้นเล่นก่อนเนอะ
เอามือซ้ายมือขวาเนี่ย
เอามือเนี้ยเขาเรียกอะไร
มือขวา
มันมีอะไรบ้างนะ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
กันค้อน ขอไงกันตะปูไม่เอานะ
ไม่เอาตะปู
พายุไรเถอะ
ไม่เอา มีพายุไหลด้วยสัส
หนึ่ง สองสาม นี่โอ้ยโกงกูเห็นไม่เอา
มันติดอ่ะมันติดอ่ะ
ไม่เอา ชักออกมาให้อยู่ที่อก
ออกไงออกไง
หนึ่งสองสามฮึบนี่เข้าไปหนึ่งสองสาม
โอ้ย
เข้าไป
สัตว์เหมือนรู้กันมา
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยกูก่อน
กูก่อนเหรอ
มาแล้วนะครับท่านผู้ชม กูไม่เล่นแล้วกูจะดูเหี้ยนี่ ลุ้นได้นะลุ้นได้ เฮ้ย เฮ้ย
ยุบแลนไทย
ตกใจ
เฮ้ยมือเดียวนะครับมือเดียว
เปลี่ยนมือได้ป่ะแต่มือเดียว
ไม่ได้ครับต้องมือเดียวต้องมือเดียว
ก็มือเดียวไงเปลี่ยนมือ
อันนี้มันเป็นหลักวิศวกรรมนะครับผมเนี่ยจบโยธามานะการคำนวณเนี่ยผมเป็นเลิศเลย
เป็นไงทำนี่
ต่อไป
ที่ระยองอ่ะ
ระยองมี
มีสวยมาก
ผมเพิ่งกลับมาจากจันทบุรี
จันทร์เดียว
เพิ่งไปอำเภอขลุง
ขลุงมีอำเภอขลุง
มี
แล้วที่อำเภอขลุงเนี่ยมันมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง
วัดเขาสุกิม
โอ้โห
อร่อย แต่นั้นปลากิมไข่เต่าไม่เกี่ยวกัน โอ้โหเนี่ยวันนั้นนะใช่
โอ้ใช่ แล้วโบสถ์ไอ้โบสถ์สีน้ำเงินอยู่ที่ไหนนะ ตื่นก่อนตื่นก่อน
ฮะ เขาเรียกว่าวัดปากน้ำแคมหนู
อ๋อที่มัน
เอ้ยแคมหนู
แค่บอก ไปจัดมาจริงไหมเนี่ย
ไปจันมา โถข้างบนมันก็ไม่เอาเนาะ
ข้างล่าง
เอาแบบเร็วๆเลย เขาเรียกว่าการกระแทกนะครับการกระแทกมันจะดีอย่างหนึ่งลง อ่ะไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละ โอ้โหโยกซะ
อันนี้ถ้าเกิดล้มนี่คืออันนี้เลยนะ
ใช่
สัตว์ เอาฟิชเชอร์แมนให้พี่กัน
ถ้ามันลำบากเลิกเล่นไหม
เดี๋ยวพักเข้า ไม่หมดแล้วนะ
เนี่ยร้องอ่ะ
เคน อย่ากระแทกดิ
อะไรมาเอ้ยดูท่านผู้ชมดูเลยผมไม่ทำอะไรมือผมอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่
อ่ะทีนี้กติกาใหม่ห้ามอยู่เฉยต้องร้องเพลงไปด้วย
ร้องเพลงอีกใช่เพลงอะไรแล้วติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยร้องเป็นตัวอักษร
อ้อ่าง
อ้อ่าง
ใช่เพลงแบบยี่มันแจ๋วเนี่ย
อ่าน้ำแจ๋วนะอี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 
แล้วก็จะยกเลิกกติกาเมื่อกี้นะครับต่อไปเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมโอเคเหมือนเดิมทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดิ
เฮ้ยกติกาคือกติกาอย่ามาพี่
ที่ร้องเมื่อกี้คือ
กติกาเมื่อกี้เนี่ยกติกาใหม่แล้วก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วไงฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดมา
หมอ
อุ้ย นี่เป็นคำขอร้องของคุณใคร39 39หวย
แต่ไม่ เป็นอาถรรพ์ปะวะเฮ้ยอย่าโดนอย่าตีน
โทษเดี๋ยวครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับ ล้างมือกัน
ครับ อุ้ย เห็นไหมอะ เฮ้ยนะอยู่เฉยดิ โควิดที่มาจะบ่อยแล้วโควิดเนี่ย
ตอนพศ2504ผู้ใหญ่ลีทำอะไรนะ
ที่เขาประชุม
ชาวบ้านมากันเยอะไหม
มาเยอะชุมนุมเยอะ
มาที่ไหน
บ้านผู้ใหญ่ลี
แล้วตอนเป็นผู้ใหญ่ลีว่า
ขอกล่าว
ถึงเรื่องอะไรนะ
ลาวได้ซ่อนตุงมา
ทางการเขาว่าไง
เขาส่งมาให้
ว่าชาวนาต้องทำอะไร
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกร จะถามพี่อะไรไหม
ไม่ถาม ลงสาธุโอมเพียงนะโมนะจังงังพุทธังนะ
โอ้ยทำบุญด้วยอะไร
กูแล้วแหละทำบาปด้วยแหละตอนเนี้ย สั่นเลยค่ะท่านผู้ชมอร่อยฮะ โควิดเยอะช่วงนี้
มาบ่อยเหลือเกิน
ให้เราไปเตะบอลเล่นกันไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ทำไปก่อน
เฮ้ยกติกาใหม่ต้องเตะบอลไหม
ไม่ต้อง
ช่วงนี้โควิดล้างมือก่อน
โอ้โหโควิดมาบ่อยเกินวะ
เออเออจ้า ล้มเดี๋ยววะ มือกับผู้แพ้ครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
เอามาหนูมาลูก
ทำไมต้องเป็นผมตลอดเลยวะ
อย่าเพิ่งครับอันแรกจะเป็นไอ้นี่อย่างเดียวครับภาษาอีสานเขาว่ามันต้องฮีนก่อนอันนี้นะครับเขาเรียกว่าวาซาบิ ออกเสียงตามครับ
วาซาบิ
ดูหน้าเด้อวาซาบิ
วาซาบิ
โน เราเป็นญี่ปุ่น
อ๋อเฮ้ย
นี่บอกหน่อยวาซาบิ
วาซาบิ
เยี่ยม
โหเยอะไป
ไม่ท่านผู้ชมครับนี่ครับ กติกาคือกติกาพร้อมลูดหัวไปนะ ท่านผู้ชมเคยเห็นตอนเด็กๆไหมเวลาเคยป้อนข้าวอ่ะมาลูกคอเฮลิคอปเตอร์มาแล้วปั๊บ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 กินข้าวลูกกินข้าวเนี่ย หนึ่งเดี๋ยวทั้ง คืนครับวาซาบิพูดด้วย
โอ้โห
<laughs> พูดก่อน
โอ้โห
no no no
เฮ้ย
ว้าว ว้าวก่อนเร็วๆ
มันไม่มีเครื่องจิ้มอ่ะมัน เพราะไอ้ดูสดเลย
อย่า กินจังเลยวาซาบิเนี่ยกินจังเลยทำไงวะ วาซาบิเวลาครับ ครับและในช่วงนี้นะครับกติการอบที่2นะครับก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้เป็นการดึงออกมา ตอนนี้เป็นการต่อ
จำขึ้นใจ
นะครับจะต่ออย่างนี้นะครับต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับห้ามมาต่อข้างๆนะครับให้ต่อแค่อย่างนี้นะครับต่อขึ้นไปให้ได้มุมองศานะครับสมมุติว่าถ้าทำหล่นปุ๊บนะครับก็ถือว่าแพ้เลยก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ1ตัวเท่านั้นเอามือเข้าไปใต้โต๊ะ คนไหนแพ้คนนั้นเริ่มก่อน one two three ฮึบแน่แพ้เริ่มก่อน วาซาบิ
โอ้ยแดกไปแล้วไงเมื่อกี้ไง ตัดคุยแกไม่เนี่ย
หายมานี่มานี่ทะลึ่ง อันนี้พี่จะใจดีพี่จะจิ้มโชยุให้ เอาเยอะน้อย
มันเยอะ
เดี๋ยวโดนมันโดนน้ำ
ให้มันโดนหน่อยก็ได้
โอเค หนึ่งคำครับ
เอาแบบปาดๆนิดหน่อย
พูดเลยครับ อะไรอะไรเฮ้ยของขึ้น เฮ้ย
ไม่กินเผ็ดกับไม่กินเผ็ดก็ไม่ชอบกินเผ็ดจะไม่ชอบกินเผ็ดไม่กินเผ็ดกับไม่กินเผ็ดก็ไม่ชอบกินเผ็ดจะไม่ชอบกินเผ็ด
อะไรเกี่ยวไว้ ไม่เอา เขาเรียกว่าอะไรครับ น้ำลายยืด ช่วงนี้โควิด โควิด เขาเรียกว่าอะไรนะเขียวๆเรียกว่า ร้องไห้เลยอะ รอบต่อไปจะรอบต่อไปนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาเลยจะรอบต่อไปนั้นจะเป็นเหมือนเดิมจ้ะ ไอซูชิก็เมื่อกี้นะจ๊ะ EP ที่แล้วย้อนกลับไปดูได้เลยน้องให้พี่กินอะไร
กินอะไร
มะนาว
แหมน้ำมะนาว
มะนาวเนี่ยมันทำให้หลอดเสียงนี่หายจริงๆแล้วพี่ไม่ได้เป็นอะไรพี่เราโง่ล้าน <laughs> เริ่ม เข้าใต้โต๊ะตอนเราชนะเราแพ้ก่อน
ชนะ
1 2 3พี่ชนะ
เฮ้ยกรรไกร
ใครชนะ กรรไกรพี่สองอันเนี่ย
โอ้โหเหี้ยขยันซื้อเหลือเกิน
นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
โอ้ย
บารมีไม่ดี มา เร็ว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 
ผมโดน3 รอบแล้วนะ
รอบนี้พิเศษอ่ะเดี๋ยวนะพี่มีองค์ ให้ตากล้องเหรอ ได้เหรอ
คุยใครอ่ะ
แม่ซื้อ
เหรอ
ศิลปินรับเชิญครับตบมือให้กับน้องตากล้องหน่อยครับมา น้องรับเชิญเอาเยอะเอาน้อย แป๊บนึงไอ้เหี้ยยุง ยุงจัด
ยุงมึงมาตอนไหนวะ
ยุงไหนวะไม่เอาวะแต่เปียกมาเลย คำนี้ของตากล้องครับฮะ ตากล้องถูกแล้ว ใจหายวะ
นั่งกลางแล้วด้วย
อ่ะมา
กินจริงๆเหรอ
มึงกินเล่นได้เหรอกินแล้วขายได้ไงมา เอาปากนะห้ามคายนะแมนนะ เอา เอ้ยเป็นไงบ้างพูดดิพูดดิ ไม่ใช่ยีน วาซาบิ พูดเร็วไม่ร้องไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ให้ พูดวาซาบิมาโควิดกันโควิดจริงโควิด วาซาบิได้วาซาบิพูด โอเคโอเคจะได้
ไม่กินเผ็ดกับไม่กินเผ็ด
เอาใครนะเอาวาซาบิก่อน
ชอบกินเผ็ดจะไม่ชอบกินเผ็ดไม่กินเผ็ด
วาซาบิเมื่อกี้ถ่ายแข่งกล้องเลย
วาซาบิก่อนเร็ว
วาซาบิเมื่อกี้ ตัดกระเด็น นี่วาซาบิเมื่อกี้ เอาเลย
เป็นไงบ้างโอเคนะ ขอบคุณนะตบมือให้กับตากล้องเราหน่อยนะครับวันนี้มาช่วยงานเนาะ ที่สตูดิโอ ครับและในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการปากว่าตาขยิบแล้วโดยการที่เดี๋ยวผมจะขยับ2ทีแล้วคว่ำลงนะครับแล้วเอาเลขมานับรวมกันใครได้เลขที่จำนวนมากคนนั้นโดน อ่ะรอบแรกของใครครับ
เอาเลย ของ
เด็กชายฟุกยกมือ
ครับ
เด็กชายนับ1 2 3เด็กชายฟุกเอาลงไปครับ
ได้มากโดนใช่ไหม
มากโดน6 กับ3เป็น9ครับ
9 9ครับ
9คะแนนนะครับ
9 แต้ม
5 4 3 2นี่นะครับอยู่นี่นะครับไป
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยสูงปีก็เปรต
สูงโดนนะครับสูงโดน
ท่านผู้ชม มันคืออะไรครับนี่
รอบนี้มันเปรียวๆนี่
รอบนี้เพียวๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาอันไหนอะ
อันนี้
ไข่เหรอ
ก็ได้
เอาน้องก็ได้
คืออย่างนี้ใครที่จะ ร่วมสนับสนุนกับ จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการของเราก็สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ครับเบอร์น้องฟุกครับ เอ้าโถลงไปเมื่อไหร่วะเนี่ย
โอ้โห
โอ้พี่จะให้เราเป็นคนทำเองเราโตแล้ว
พี่น้องร่วมสาบานกับข้า
ข้าไม่อยากไปพี่น้องกับเองหรอก
เฮ้ยเจ้าจะพูดอย่างนั้นวันชมาน
เองกินเถอะ
มันจะเค็มไหม
ไม่เค็มไม่ไอเนี่ยเอาเพิ่งเอาลงไปก่อนเนี่ย การกินตะเกียบที่ดีพี่จะสอน
แช่เยอะ แรปเปอร์นะพวกแรปเปอร์นะ
ใช่ ใช่อย่างงี้
อย่างเงี้ยนะ
ลองดู ลองดูลองดู
เอาแล้วกินแล้วนะ
ครับ
รอบนี้นะ
ครับ รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับท่านผู้ชม เลข1เลข2เลข3ขยับออกมาของใครของมัน โดนเลขไหนกินเลขนั้น
ก็ต้องมี3คนเนี่ย
ไม่2คนอีกอันหนึ่งก็ไม่เอาไง
ได้
อุ๊ยออกไปแล้วออกไปแล้ว ดูดิเปิดเลยเปิดเลย
เย้
โอ้ยเฮีย ก็รายการของเราเวลามันเยอะไป
เออ เดี๋ยวก่อน
มันเยอะไปแล้วเนาะ เพิ่มเยอะไป
เหลืออีก2อัน
3ครับ
3ครับนี่ครับ 3ครับ
เอ๊
3นี่ครับมาครับ
ครับ
ต่อพี่น้องค่ะ
ก็เพื่อผมทำโทษตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากไว้รายการปากว่าตาขยิบนะครับEP หน้าจะให้เราไปที่ไหนก็สามารถติดตามเราได้นะครับก็นะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ครูฟุกนะครับ แล้วก็ครูเอกชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
ยังไม่เสร็จ
วันนี้ เดี๋ยวแม่เป็นหมดนะ
เอาก่อน
สัปดาห์หน้าจะให้เจอที่ไหนนะครับ รายการปากว่าตาขยิบแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขาวอีก
เอาหลอดมาหลอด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 
อุ้ย
ดู
ปุ๊บ
ดูดู
บ๊ายบายขอบคุณครับ